นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งน่าจะเป็น จุดสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการแจก ถุงยางชีพในวันนี้นะคะ คนแจกที่ไหนคุณลุง
มันกำลังจะแยกไป
ฮะ
แยกรถไป
อ๋อเหรอ
ไข่ครับไข่ ไข่ได้เลยค่ะข้างในเลยค่ะ วางได้เลยค่ะ วางได้เลย ไข่ได้เลย ปลากระป๋อง ไข่แผงหนึ่ง ไข่อีกแผงหนึ่ง ขยับเข้าไปค่ะฟ้าได้
กำลังแบ่งทีมกันเหรอคุณลุง ฮะ
เหลือของกับใครอีกอีกคันหนึ่งอ่ะ ป้าสมอนอยู่ไหนแล้วสมอน channel น่ะ
ใส่เลย
ขับรถไม่เบิ่งเลยแต่เขาบอกอะไรไม่ได้โอ้
ค่ะ
น้ำเขาอ่ะ
ไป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 เลย นี่แล้วไปลงตรงไหนเนี่ย
ไปยังไงอ่ะ
คุณลุงคุณลุงยังไม่ได้ปิดรถใช่ไหม
นะครับ
ยังไม่ได้ปิดรถใช่ไหม
บอบอท่านบอปิดเอา
ตามไปนั่นแหละน้ำท่าเติมไม่ใช่เหรอครับ น้ำท่าเติม
มันเป็นน้ำ
เล่นมุกให้ยิ้มอีกละ
แล้วเสือเสือพาไปอยู่ไหนอีกคันหนึ่งอ่ะ
ตามมาตามหลังกันมาครับลุง รถมันติด
ใช่ไหม
รอทีมกำลังแบ่งทีมงานกันนะคะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ของเสือจะเป็นเขียนว่าป้ายสุรินทร์
มั่วเลยรถเสือนิสสันอเมร่า มันวีออส
สุรินทร์เด้อของเสือสุรินทร์
มันไม่มีสัญญาณไฟมันก็เลยขาดตอน
อ๋อ
ใช่ ว่ามันต้องซ้ายผ่านตลอด
ใช่
อันนี้ทันป่าจิมนะ เห็นป่าจิมก็เลย ตีไฟเลี้ยวถูก
เปิดหมากเอา เจ้าไม่เปิดหมากมันรถวิ่งธรรมดา อย่างน้อยแล้วเปิดไฟแล้วเปิดหมาก
ลูกอะไร
คืออะไรอ่ะ
คือรถฉุกเฉิน
คือลูกอะไรนี่แน่เลย
มะขามเหรอ
ใช่ ตกใจหมด
เราใช้รถฉุกเฉิน ถ้าเราไม่เปิดไฟเลยแล้วเขาจะรู้อ่ะอ้าวน้ำตาไฟแดงเนี่ยอะไรมันก็จะเป็นอย่างนั้น
มาถูกอยู่บ่
น่าจะถูกเลยนะเดี๋ยวเลี้ยวซ้าย
อ้าวลูกชายผมไม่เลี้ยวอ่ะ
ลูกชายพ่อจิม
ไปนู่น
ใครมีเบอร์ยายสมอนกับเสือพาไปอ่ะ โทรหน่อยสิ
เออ เป็นเอาโทรศัพท์ใหญ่เข้าเครื่องในรถ
สวยเขาเลี้ยวซ้ายเลยสวยเมื่อกี้นี่
ไลน์กลุ่มไงพี่
นี่เห็นบอลนี่พ่อจอด
นี่นี่นี่
เลี้ยวซ้ายเจ้าก็ต้องเลี้ยวซ้ายพ้นขึ้นมา ซ้ายตลอดเลย บอลเจ้าเขาที่สำนักงานนี่ในบอลรู้ในสำนักงานออกมาเลย ซ้ายมือมันเป็นสำนักงาน เออนี่
อันนี้ก็จะ แบ่งทีมงานกันอยู่นะคะ
สำนักงานหลังทะลุ
กล้องคอยกระปิดว่าอะไรจังเลย
สำนักงานซ้ายมือน่ะ
ตอนนี้กำลังน่าจะปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับเรื่องไปทานข้าวที่ไหนนะคะ ป้าก็ถ่ายอยู่ห่างๆไกลๆเนาะ ป้าก็คงจะมาช้าดีกว่าไม่มาเหมือนเดิม เพราะว่าเน็ตของป้ามัน มันไม่ได้ค่ะ โหลดแล้วมันก็ไม่ไปป้าขอถ่ายภาพเก็บไว้ก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวสักวันจะเป็นยูทูบเบอร์มืออาชีพค่อยซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ก็แล้วกันเด้อ ตอนนี้ก็ลงช้ากว่าเพื่อนอยู่แล้วล่ะของป้าเปียกอะ ตาล็อกรถไหมเนี่ย
อ๋อ สตาร์ทอยู่
โอ้ยคุณลุง
บ่บ่ มึงอยู่มีปัญหา
ลุงถามลุงพันธุ์ตกลงคนจะไปไหนกัน
เดี๋ยวไปนำคน ลุงพล นายเป็นเปล่า
ป้าก็ถ่ายใกล้ๆให้เห็นภาพบรรยากาศนะคะ
ตาม
ดูคนอื่นเขาก็ลงลงลงคลิปเขาเซียนแล้วแต่ของเรามันอยากลงได้แต่มันหมุนไงคุณลุง ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะคงจะได้ว่าทานอาหารที่ไหนกันนะคะ ตอนนี้กำลังมาจอดกินข้าวกันนะคะ ร้านกกขาม ที่ร้านกกขามนะคะวันนี้
น้ำท่วม
น้ำโอ้มาแจกน้ำท่วม
แจกน้ำท่วมครับ
มาแจกไปแจกลูกสาวบ้านน้องกินเพนหน่อยสิสาวเพนกับไอ้ลูกเขยปัน เขาก็ท่วมเหมือนกัน พ่อก็ไปบ้านน้องกินเพนหน่อยเด้อไปหาผู้ใหญ่บ้าน เขาจะได้
เพิ่นไปยังกับเมื่อกี้นี่ลุงพลเพิ่นไปยังกับเมื่อกี้
แล้วก็
ลุงพลเพิ่นไปอะไรเมื่อสักครู่นี้
เพิ่นอยู่ไหนเพิ่นเลื่อยไปที่เพิ่น
อ๋อ
ไป